สวัสดีค่ะ ช่อง God is my ambulance จากหนังสือ สายนาทีที่เงียบสงบ ถ้อยคำบรรเทาใจ Beside Still Waters Words of Comfort for the Soul by C.S. Spurgeon Edited by Lloyd H. Clark สำหรับ EP นี้นะคะ หัวข้อคือสิ่งจำเป็นสำหรับท่าน จากมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 8 วิธีอธิษฐานภาวนา บทภาวนาของพระเยซูเจ้า อย่าทำให้เหมือนเขาเลย เพราะพระบิดาของท่านทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการอะไร ก่อนที่ท่านจะขอเสียอีก การเป็นบุตรของพระเจ้ามีเอกสิทธิ์ที่น่ายินดีมากมาย พระองค์ตรัสว่าจงไปนำเสื้อสวยที่สุดมาสวมให้ลูกเรา ลูกาบทที่ 15 ข้อ 22 ผมจะได้สวมเสื้อแห่งความชอบธรรมของพระผู้ไถ่ของผม รองเท้าของผมจะเป็นเหล็กและทองสำริด เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 33 ข้อ 25 และพระองค์จะทรงสวมมงกุฎทองคำบนศีรษะของผม 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 4 เนื่องจากผมเป็นบุตรของพระองค์ พระองค์จะทรงเลี้ยงดูผม ผมจะมีอาหารกิน และมีน้ำดื่มไม่มีวันขาดแคลน อิสยาห์บทที่ 33 ข้อ 16 พระผู้ทรงเลี้ยงดูนกในอากาศจะไม่ทรงปล่อยให้บุตรทั้งหลายของพระองค์อดตาย มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 26 ชาวนาที่ดีย่อมเลี้ยงดูแม่ไก่ที่ลานหน้ายุ้งข้าว รวมทั้งแกะและวัวของเขา พระเจ้าย่อมไม่ปล่อยให้บุตรของพระองค์อดอยากแน่นอน ถ้าพระบิดาของผมทรงตกแต่งดอกไม้ในทุ่งนาอย่างสวยงาม มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 28 ท่านคิดว่าพระองค์จะทรงปล่อยให้ผมเปลือยกาย เพราะไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่หรือ ถ้าพระองค์ทรงเลี้ยงดูนกที่ไม่เคยหว่าน เก็บเกี่ยวและสะสมไว้ในยุ้งฉาง มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 26 ท่านคิดว่าพระองค์จะทรงปล่อยให้ผมหิวหรือ ไม่มีทาง พระบิดาของผมทรงทราบว่าผมต้องการอะไร ก่อนที่ผมจะขอเสียอีก มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 8 และพระองค์จะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับผม ถ้าผมเป็นบุตรของพระองค์ ผมย่อมอยู่ในพระฤทัยของพระองค์ในวันนี้ และผมจะมีส่วนแบ่งในบ้านของพระองค์ พระจิตเจ้าทรงเป็นพยานยืนยันร่วมกับจิตของเราว่า เราเป็นบุตรของพระเจ้า เมื่อเราเป็นบุตร เราก็เป็นทายาทด้วย เป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์เจ้า ถ้าเรารับการทรมานร่วมกับพระองค์ เราก็จะรับพระสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระองค์ด้วย โรมบทที่ 8 ข้อ 16 ถึง 17 ทุกสิ่งจึงเป็นของเรา เป็นของประทานจากพระเจ้า ซึ่งซื้อหามาด้วยพระโลหิตของพระผู้ไถ่ โลกนี้เป็นของเรา รวมทั้งโลกที่จะมาถึง โลกเป็นที่พักชั่วคราวของเรา แต่สวรรค์เป็นบ้านของเรา